สำหรับรถที่จานใหญ่นะ จานใหญ่ถ้าเจียประชิดไม่ค่อยพ้น ก็ต้อง modify นะขัด เจียครับเจียให้มันลึก เจียให้มันลึกเวลาจับ คอมาเอาคาลิปเปอร์เบรกออกแล้วก็ เอาเจียนี้แท่นนี้จับแทนมันก็จะ จานใหญ่ครับ จานกว้าง จานหน้ากว้าง จานหน้ากว้างรถยุโรปหรือรถ four wheel สมัยใหม่จานกว้างบางทีจะติดครับ เจียแล้วเจียไม่หมดครับติดเราก็เลยต้อง modify ล้างออกเอาลูกโนหินเจียออกเจียออกให้มัน แล้วก็ slope ปลายนี่มัน จานมันจะโค้ง จานมันใหญ่ พอจริงๆแล้วเจียประชิดแบบจับคอมาจะนิ่งกว่าครับแม่นที่สุดแล้วครับแต่ช้าข้อเสียคือช้า แต่ก็ดีนิ่งสากเบรกอยู่แล้วก็ไม่กินจานนะครับเจียกี่ครั้งก็ได้เพราะว่า มันจะเลีย ค่อยๆเลียเท่าระดับเบรกเก่าแต่ว่าห้ามเจียทีเดียวเสร็จนะครับไม่ได้นะมันจะไม่เสถียร เป็นคลื่นได้